อยู่ฝั่งทางนี้นะคะ
นี้นะคะ คลิปนี้
ลุงก็จะวัดก่อนนะคะวัดก่อน
ทานร้านกาแฟนะคะ ดื่มนานนานกว่าจะมาเนาะนะคะก็ดีเหมือนกันนะคะถ้า ทำร้านกาแฟเสร็จก็ได้เปิดขาย เอฟ ซี เพื่อ เอฟ ซี เลี้ยงนะคะลุงก็จะไม่ต้องไปซื้อข้างนอก เพราะว่าการทำห้องน้ำบางทีอากาศมันร้อนเนาะนะคะก็จะได้ เพื่อ เอฟ ซี ทำออเดอร์นะคะลุงก็จะได้มีรายได้ด้วยในการเข้าร้านนะคะ ป้าก็อยากให้ลุงทำห้องน้ำเสร็จด้วยเมื่อวานนี้ไปพูดไว้อยู่ในคลิป
มา
อ่าต่อไปก็ส่งไม้ปลาเชอระ
บันไดหนึ่งครับไป คอยเฮ็ดเมื่อกี้นี่
อืม
คนหนึ่งไปจับริมนู้น มายกมา
ขึ้นก่อน
ยกทางตรงเออ ฝึกไว้เวลาทำบ้านจะได้ไม่ต้องมีช่างไม่ต้องไปจ้างช่าง
เดี๋ยวจับจับฝั่งนี้ก่อน
อืม
แล้วพวกเจ้าทำบ้านพวกเจ้าจะไม่ต้องไปจ้างช่าง เนื่องไว้นั่นละดีแล้วเออ เยื่นๆออกไปไม่ใช่หงายหลัง
ขึ้นไป
บ้างหายนะลุง
เราไปยัง
อ๋อเงื้อไปอีกเนื่องไปอีก
เอาเงื่อนไป
บอกหงายแล้วมันขึ้นไปแล้วมันบอกมั่นใจเข้าใจบอกบอกนะฟังโลดออกไปไกลๆเออ
เออเออเออ
มันมีทางล่มแบบนั้นน่ะนะ
อันนี้ไม่ล้มไม่ล้มไม่ล้มหรอก
บอกขออนุญาตอันนี้
เหยียบแน่นๆอีหยังจะไปหยังแน่นี่
ขออนุญาตอันนี้มันหา
อีหยังหักเอ้ยเจ้าก็จะกดแห้งเนาะมันจะไปแห้งปานนั้นบ่เจ้าบ่ได้เอาค้อนไปทุบ
งานนี้อยู่ฮะ
โธ่ ยกขึ้นไปอีกดันไปอีกของเจ้านะ
มันติดตัวนี้
ดันไป
ไม่ได้อยู่ลูก
ดันไป เออ
โอ้เป็นด้วยโอ้โห
ดันแน่นๆจับแน่นๆ
ไม่น่าเชื่อเลย เราก็จับบันไดแน่นตึงเอาไว้แล้วต้องไปเรานะ อืม
อย่าพูดเดี๋ยวมันได้ยิน
เป็นอยากถามวันนั้นที่เกยกไอ้นั้นนะ ยกนางร้านกับลุงนะวันนั้นนะ
เออ
มันใช้แรงเนาะแล้วมันก็ดันลมลงไปข้างล่างใช่ไหม
เออ เออเออ
เออ ปัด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 
ใคร
ดาดายกนางร้านกับลุงวันนั้นไง ลมเลยถ่ายลมออกเลย เหมือนเหมือนแกกดทับท้องแกแล้วมันก็ดัน
กดไปเลยไปเลย
ไม่ได้
นะเออใช่เอามันลุงต้องขึ้นไปยิงตัวนี้ก่อน
เออให้ลุงขึ้นมาก่อน
ไปออกไปออกไปเลยออกไปเลยตาออกไปเลย
ลุงจับอะไรเป็นบ้าง
ไปจับไปแล้วไป อยู่แต่มันก็จะลำบากนิดนึง ก็อยู่ในหลืบอยู่ในรูอยู่ในรูอยู่ในหลืบแต่ว่าก็ไม่ร้อนเย็น
ก็ค่อยๆปิดไปทีละช่องนะคะ ก็นี่แล้วก็ปิดช่องทางด้านนู้น แล้วก็ช่องนี้ก็เสร็จแล้วนะคะทางด้านอยู่กับแม่ดาแฟมิลี่นะคะ เป็นกำลังใจให้แม่ดาส่งคลิปให้ข้ามด่านสักห้านาทีนะคะ วันนี้มาช่วยลุงช่างนะคะ ตีไม้ฝาเซอร่านะคะ มาตีไม้ฝาเซอร่านะคะอ่ะส่องภาพกว้างๆไกลๆนะคะ เพราะว่ามันแคบนะคะ มันเข้าไปไม่ได้เนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากชมคลิป
ฮิปอีกแล้วเหรอ
ให้แม่ดาสักห้านาทีด้วยนะคะ ขอจบคลิปลง นี่นะคะ พากันปิดเมื่อเช้านี้นะคะ อันแผ่นดำๆเพราะว่ามันมันเปียกฝนเนาะ อันอันเก่ามันสีขาวเพราะว่ามันแห้ง อันนี้อันใหม่นะคะ ที่ติดใส่เมื่อเช้านี้นี่ หนึ่งสองสามสี่นะคะสี่แผ่นเนาะ และลุงก็กำลังตัดจะปิดตรงนี้นะคะ ปิดตรงนี้ ก็เสร็จแล้วนะคะ ทางด้านหลังเนาะ ก็เหลือ ช่องเล็กๆนี้ ก็จะเสร็จแล้วก็จะมาปิดทางด้านข้างนะคะ ลุงก็ทยอยปิดไปนะคะ ปิดไปปิดไป เดี๋ยวก็เสร็จแล้วนะคะ เหลืออยู่ช่องทางนี้ นิดนึงนะคะ ร้านกาแฟใกล้เสร็จแล้ว ปิดช่องเล็กๆ
น้ำไม่กินนะน้ำเทไม่ค่อย